สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนนะคะ กับคมชัดลึกบันเทิง Special กลับมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบันเทิงนะคะ
ครับ
รวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า ด้วยจ้า
ถูกต้องเลยครับผม แล้วก็กดโหวตเข้ามานะฮะ คนไหนที่ยังไม่ได้โหวตนะครับผม มีเวลาจนถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้นะครับ
ตายแล้วทำไมดูแบบเกาหลีเกาใจอะเธอ
ยังไงฮะ เพิ่งจะบินกลับมาจากเกาหลี ไปทำจมูกมา
เอาเหรอ เอาเหรอ
<laughs> เข้าข่าวดีกว่าครับผมเบรกแรกวันนี้นะฮะ
เออ
กับบันเทิงออนเซของเรามีอะไรอัปเดตไปฟังกันครับ เอ๋มิราได้เผยว่าศาลได้พิพากษาตัดสินคดีพรากผู้เยาว์ของอดีตครูไพบูลย์ที่ตกเป็นจำเลยมีความผิดจริง ให้จำคุก แปด ปี ชดใช้ค่าเสียหาย สามแสนห้าหมื่น บาท โดยไม่รอลงอาญา คมชัดลึกบันเทิงวันนี้ เลยขอพาไปย้อนดูจุดเริ่มต้นของคดีความ ที่ต่อสู้กันมายาวนานและอาจจะยังไม่จบลงง่ายๆ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นในวงการบันเทิงไทยครับ โดยโยงชื่อไพบูลย์แสงเดือน เอ๋มิรา และกระต่ายพรรณนิภา นักร้องชื่อดัง จนทุกคนนั้นจับตามองอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่จุดเริ่มต้นของคดีความระหว่างนายไพบูลย์แสงเดือน กับอดีตภรรยาเอ๋มิรา เกิดขึ้นจากการที่เอนั้นได้ไปออกรายการโหนกระแส เล่าชีวิตรักตนเองกับอดีตสามี และโยงไปถึงนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภาที่ปัจจุบันกลายเป็นภรรยาของนายไพบูลย์ และเอเล่าว่าเรื่องราวที่เธอเจอมานั้นทำให้เธอทนไม่ไหวและขอหย่าในที่สุด ต่อมาเอได้รับหมายศาลจากอดีตสามีที่ฟ้องเธอ ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ส่งผลให้ภรรยากระต่ายพรรณนิภานั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยมีการเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านบาท ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเธอได้ไปขึ้นศาลมาแล้ว เอตัดสินใจฟ้องกลับอดีตสามี ในคดีพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ซึ่งเป็นคดีอาญา โดยคดีดังกล่าวนั้นสามารถยื่นฟ้องได้แม้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เพราะคดีดังกล่าวไม่มีอายุความ ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ๋ได้ออกมาโพสต์คำตัดสินศาลให้ทราบกันดังข้อความข้างต้น ขณะที่อดีตสามีออกมาไลฟ์ระบุว่า
คอมเมนต์นะครับทุกคนแต่ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ คุณก็ต้องเสพข่าวอย่างมีสตินะครับเสพก็สู้กันไปครับก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมก็พูดในส่วนที่มันจำเป็นต้องพูดแล้วก็ที่เหลือก็ให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย ไม่ว่าจะตัดสินมาแบบไหน มันก็ต้องอุทธรณ์กันอยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
กลับมาช่วงที่สองนะคะ กับคนดัง on stage ค่ะต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาอ๋อไม่ธรรมดาไม่โอ้ย
ฮะ ชัยยามิตรชัย
คุณบอยปกรณ์ค่ะ
อ๋อ ก็เห็นคุณร้องเพลงไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ไม่ธรรมดาเพราะว่าตอนนี้อุ้ยเรื่องหัวจงหัวใจ
อ่า ความรักของเขาแต่งไหมแม่
อ๋อ
คิดว่าไง
ไม่รู้ไม่รู้พูดไม่ได้อืม
อืมเออ แต่รู้แหละ วันนี้ที่จะพูดก็คือ
เรื่องแฟชั่น
ก็นี่ไงก็เลยแบบมาธีมเกาหลีไงแม่
เออเกาหลีปะเออ
เออแฟชั่นพี่บอยนี่บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทรงอิทธิพลมาก การแต่งตรงแต่งตัว ก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ การแต่งตัวของพี่บอยแบบสไตล์บอยปกรณ์เป็นยังไง
เออ
ไปฟังกันดีกว่าฮะ
ผมเป็นคนไม่ strict มากนะครับก็คือเป็นคนแต่งตัวค่อนข้างน้อยชิ้น
อืม อืม
อ่าก็จะมีอ่ะถ้าเป็นเสื้อยืดหรือว่าเป็นเอ่อเสื้อเชิ้ตบ้างก็ขาสั้นขายาว แล้วก็หมวกเลย แค่นั้นน้อยชิ้นแต่ว่าอย่างน้อยพอมัน complete ออกมาแล้วเนี่ยอยากให้มันดูมันดูมีอะไรด้วยเลยของผมก็จะติดหมวกครับ
อา
ใช่คือชอบเป็นคนชอบใส่หมวก เยอะมากก็จะทั้งหมวกแก๊ปใช่ไหมหรือว่าหมวกที่เป็น
อืม
bucket hat อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะแต่งตัวอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ผมลองเสนอแนะอะไรเงี้ยผมก็แค่บอกว่าแต่งแต่งไงก็ได้ครับ
อืม อืม อือๆ
แต่ว่าแต่งแล้วจะตามใครก็ได้นะผมว่าการตามคนไม่ใช่เรื่องแปลกอะถ้าเกิดว่าทำแล้วมันเข้ากับตัวเรา
อืม อืม
อันนี้สำคัญที่สุด
โอ้จริงๆนะคุณผู้ชมค่ะผู้ชมผู้ชายเนี่ยไปแต่งตัวตามได้เลย
ครับผม
โอ้
อะ สำหรับเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับผม มี สอง คู่จิ้นที่เข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดของเราถึง สาม รางวัลเลยทีเดียว
โอ้
นั่นก็คือซีและก็นุนิว อา
ร้องยังไงร้องเพลงเขายังไง
ตราบใดที่เธอจะรักฉันก็จะรัก ห้ามกันหน่อยเออใช่สอง
อ๋อห้ามเหรอเออ
คนนี้เนี่ยเขาก็มา ออกมาเปิดใจครับว่า หลังจากมีชื่อเข้าชิงแฟน ๆ โหวตมาแล้วเนี่ย รู้สึกอย่างไรบ้างกับการทำงานชิ้นนี้ครับผม ไปฟังกันครับ
โอ้โฮ เห็นแฟน ๆ ทุ่มโหวตให้พวกเราเหมือนกันครับ รู้สึกเราก็เกรงใจ แต่ว่าถ้าทุกคนยินดีทำให้พวกเรา เราก็ยินดีน้อมรับไว้ แล้วก็มีความสุขมาก ๆ เลยครับ
ลุ้นครับผมถ้าใจจริงก็
เออ
อยากได้ทั้งหมดก็ดีครับผมก็รู้สึกอย่างที่บอกอย่างที่หนูบอกว่าแฟนคลับทุกคนแบบ
อืม
support กันมากแบบแม่แม่ซันชายนานานุนะครับผมมันส่วนแบบก็เหมือนแบบว่าชอบประชุมกันว่าเออมาจะมาช่วยกันโหวตอันนี้นะช่วยกันทำอันนี้นะรหัสดงรหัสแดงก็มาอะไรเงี้ยรู้สึกแบบน่ารักมากๆเลยก็ไปลุ้นนะครับขอให้ได้รางวัลครับสาธุ
อืม อืม ลุ้นครับ
อา
ลุ้น
เนี่ยทั้ง สอง คนยังบอกอีกนะว่า อยากได้ทั้ง สาม รางวัลเลยพี่ปูน
เอารออะไรโหวตสิคะคุณผู้ชมค่ะ
จ้ะ ถูก
ตามช่องทางที่เรามีเลยนะคะวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วจ้า
จ้ะ
ลาไปก่อนนะคะกับคมชัดลึกบันเทิง
ครับ
Special ค่ะ
ตราบใดที่เธอจะรักฉันก็จะรักแค่เธอ
ฉันชอบรักแค่เธอ